สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันที่ยี่สิบห้าเมษาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าฝนตกดีดีจั่งว่าอยู่ ฝนตกยามมื้อเช้า ก่อนสิไปทำงานก็เลยสิมาอัดคลิปให้ อั่น เว้าให้ฟัง อั่น ตั้งแต่ อั่น จากบ้านมาทำงานเนาะค่ะเนาะ สิเว้าให้ฟัง เราก็มาทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัว เพราะว่าเราโตคนเดียวแล้ว บ่มี อั่น ผู้หาเลี้ยงหา อั่น ช่วยแล้ว บัดทีนี้ก็เข้ามาทำงาน มาทำงาน หาเงินส่งแม่อยู่ทางบ้าน ส่งครอบครัว ส่งเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเบิดซุคนนั่นล่ะในครอบครัว เราก็เป็นเสาหลักของครอบครัวเนาะค่ะเนาะ บัดทีนี้ อั่น หมู่พวกเขาก็ชวนว่า โอ้ย ว่าซั้นว่า อั่น มาทำงานผู้ใด อั่น อั่น อยาก อั่น เรียนหนังสือแหน่ ก็เลยตั้งใจว่า เออ ก็อยากเรียนอยู่คือกันนั่นล่ะว่าซั้นว่า ก็เลยเข้าไป อั่น หาคุณครูเขาไป ถามเขาเบิ่งว่าอยากเรียนภาษาอังกฤษร้ายว่าซั้น ห่าเที่ยอยากเล่น อั่น เว็บนำ อั่น พวกฝรั่ง เราสิได้แหน่ เพราะว่า อั่น เราบ่ได้หลายเราก็แชตกับฝรั่งยาก ก็เลย อั่น ชวนกันเล่น ก็เลยไปหาครู ให้ครูเพิ่นเป็นโคช พอได้เว้าได้จากับฝรั่ง อั่น เล่นก็เล่นยาม อั่น เลิกงานพู้นล่ะ ยามค่ำแลงพอเรา อั่น อันนั้นเราจั่ง จั่งค่อยเล่น คันมื้อใดว่างจั่งซี้ก็ไปหา อั่น คุณครูก็นัดกันออกไปข้างนอก ก็บ่แม่นเล่นยามงานดอก เล่นยามบ่มีงานเฮ็ดนั่นล่ะ ก็ขอเขาออกไปข้างนอก ก็เกรงใจเจ้าของงานเพิ่นอยู่ ออกไปข้างนอกให้ครูเขาสอน ห่าลางเที่ย อั่น อั่น ก็พากันนั่น สมัยแต่กี้มัน มันบ่คือสมัยคุมื้อนี้เนาะ พากันออกไปนั่งอยู่ร้าน อั่น เขามีคอมพิวเตอร์หลายหลาย อั่น เอาไปแชต สั่ว อั่น สิมี อั่น สมัยนี้สั่วสิมีเงิน อั่น อั่น ซื้อโทรศัพท์ อั่น ดีดีแชตกับเขา ก็ทำงานไปอยู่พักหนึ่ง บัดทีนี้พอเรามี อั่น โทรศัพท์ดีขึ้นมาแล้ว มันจั่งค่อยได้ อั่น บ่ได้ออกไปข้างนอก ครูเพิ่นก็สอน สอนให้เรารู้จักการขึ้น อั่น ตั้งโปรไฟล์ รู้จักการ อั่น คุย รู้จักการเว้า อันนั้นอันนี้เพิ่นก็บอก อั่น ที่เรา อั่น เข้าออนไลน์กับเว็บนั้นเว็บนี้แล้วตั้งแต่เราสิสมัครเว็บใดนะ เอาที่เว็บมันบ่เสียเงินเด้อค่ะ คันเว็บเสียเงินก็แล้วตั้งแต่ผู้ชอบดอกบ้า มื้อนี้ อั่น ก็ฝนตกคือหยังนี่ แต่ว่าตอนนี้หยุดแล้วล่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งข้างนอก ฝนตก นั่นหยุดแล้วนั่นเห็นบ่ มาอยู่นำเพิ่นก็ปลูกต้นไม้ต้นไหลตามประสานะคะ เท่านี้ก่อนเด้อ บัดรุ่นจั่งค่อย อั่น สิมาเว้าให้ฟังใหม่ สิ อั่น ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อแล้ว เอาเท่านี้ก่อนเด้อค่ะ ถ้าเบิ่งฟังคลิปหน้า หวัดดีค่ะ